ดังนั้นเนี่ยเกิดเมื่อประเทศไทยเราเนี่ยเกิดปัญหาการระบาดของกาฬโรคแอฟริกันในม้าเนี่ยก็จะส่งผลให้ความมั่นคงทางด้านสุขภาพของคนไทยเนี่ยลดน้อยลงจากการที่ขาดแคลนยาครับผมดังนั้นเนี่ยโครงการวิจัยนี้ก็เลย จัดทำขึ้นเพื่อ พัฒนาแพลตฟอร์มในการใช้ไก่ไข่เพื่อทดแทนการ ผลิตยานะครับแทนเลือดของม้าครับผมก็ ขั้นตอนก็ คล้ายๆกับม้าเลยครับก็คือกระตุ้น ฉีดกระตุ้นวัคซีนให้กับไก่หลังจากนั้นเนี่ยไก่ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีขึ้นมาครับผมจากนั้นไอตัวแอนติบอดีที่ไก่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งผ่านแล้วก็ไปเก็บที่ไข่แดงของไข่ไก่ซึ่งจะทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่ายแล้วก็ สะดวกนะครับผมแล้วก็ทุกวันด้วยเนื่องจากว่าไก่สามารถไข่ให้เราทุกวันแล้วก็ลดการเจ็บปวดคือถ้าเทียบกับม้าเนี่ยเราต้องไปเจาะเลือดจากม้าใช่ไหมครับผมแล้วครั้งปีนึงเนี่ยเราจะเจาะเลือดจากเขาได้ประมาณ 3-4 ครั้งเองแต่ไก่เนี่ยสามารถไข่ได้ทุกวันแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ทุกวันเลยครับผมก็จากการที่เรา พัฒนาเนี่ยก็ตัวยาที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นตัวอิมมูโนโกลบูลินป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับผมส่งไปทดสอบทางที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับพบว่าเพื่อที่จะผลิตยาหนึ่งขวดเนี่ยจะใช้ไข่ไก่ประมาณ7ฟองต้นทุนการผลิตรวมตั้งแต่การเลี้ยงไก่ยันการทำให้บริสุทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ350 บาทซึ่งถูกกว่าการผลิตโดยใช้มาประมาณครึ่งหนึ่งครับผมประสิทธิภาพเทียบเท่ากันมีความปลอดภัยในสัตว์ทดลองครับผมก็ เพื่อจะตอนนี้เรากำลังพยายามมีความร่วมมือกับหลายๆสถาบันก็ เพื่อจะผลักดันตัวโครงการนี้เพื่อให้ใช้ ได้ในคนไทยครับผมก็จากการประเมินคร่าวๆเพื่อจะผลิตยาให้เพียงพอกับความต้องการของคนทั้งประเทศจะใช้ไก่ไข่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ตัวซึ่งจะเห็นได้ว่าค่อนข้างน้อยมากครับผมก็เลยอันนี้ทางบูธทางด้านหลังก็จะโชว์การสกัดแล้วก็ขั้นตอนการ สกัดตัวสารสำคัญออกจากไก่ไข่ครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมก็ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะโอ้ฟังดูแล้วนะคะน่าทึ่งมากๆเลยเพราะว่าเราได้นำเอาสิ่ง